สวัสดีครับ ครับ คลิปเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับวิธีการนะครับ เพิ่มเลขหน้าโดยที่เราจะไม่เพิ่มเลขหน้าตรงที่หน้าปกนะครับ เพราะว่ามีน้องๆหรือคุณผู้ชมนะครับ สอบถามเข้ามากันที่ว่าทำยังไงนะครับ ไม่ให้เลขหน้ามีมาอยู่ตรงหน้าปกนะครับ เพราะว่าเราทำรายงานนะครับ ตรงหน้าปกไม่จำเป็นต้องมีเลขหน้าถูกไหมครับ แล้วเราดันทำหน้าปกไปอยู่ไฟล์งานเดียวกันหรืออยู่เนื้อหาเดียวกันเลยนะครับ วิธีนี้นะครับมีวิธีแก้แบบง่ายมากนะครับ แบบเส้นผมบังภูเขาอะครับ ก็ลองถ้าผมบอกวิธีนี้ไปก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้กับหลายงาน เช่นวิจัยลูกเล่มต่างๆ หรือรายงานที่เราทำเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถทำได้ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ก็ให้เราเอาเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ มาคลิกตรงที่ Layout ครับ ตรงนี้ครับ หรือโครงสร้างนะครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Break นะครับ ตรงนี้เลยครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะแบ่ง next page นะครับ next page หมายถึงว่าเราจะแบ่งเพจนะครับ แบ่งเป็น section หนึ่ง section สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะ โอเค ผมกด ผมกดไปแล้วนะครับ ผมกด next page ไปแล้วนะครับ คราวนี้ ผมกดตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวผมขอเอาข้อความขึ้นมาก่อนเนาะ โอเค คราวนี้เราก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ มาที่หน้าปกครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ไปครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงหัวข้อตรงนี้เสร็จแล้วครับ สังเกตว่าตรง section นะครับ เขาจะเป็น section หนึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมลงไปดูแผ่นที่สอง สังเกตว่าแผ่นที่สองจะเป็น section สองนะครับ อันนี้คือเขาได้แบ่ง section กันไปแล้วนะครับ แต่ section สอง section นี้ยังเชื่อมต่อกันนะครับ หมายความว่าถ้า section สอง section นี้เชื่อมต่อกัน เราแก้หัวข้อหรือ page number นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ เลขหน้ากระดาษนะครับ ถ้าเราแก้มันก็จะแก้ตามไปกันด้วย เพราะว่ามันยังเชื่อมกันอยู่นะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกก่อนนะครับ ก็ให้เราไปเพิ่ม next page ก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวไปที่ insert แล้วก็ไปที่ page number นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไป อ่า สังเกตว่าผมจะเพิ่มมาตรงนี้ อ่า เราลองดูนะครับ หน้าปกเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับ เดี๋ยวลองดูด้านล่างนะครับ สังเกตว่า section สองยังเป็นสองอยู่ถูกไหมครับ มันยังเรียงกันอยู่ เพราะว่า section มันยังเชื่อมกันอยู่นะครับ อ่า เห็นปะเนี่ยมันเรียงกัน แต่ในที่นี้ผมจะ ให้เลขหนึ่งมาอยู่ตรงหน้าแผ่นที่สองนะครับ ตรงเนี้ย เราจะให้เลขหนึ่งนับตั้งแต่หนึ่ง สอง สามลงไปตรงเนี้ยครับ โดยที่หน้าปกจะไม่มีตัวเลขนะครับผม โอเค ขั้นตอนนะครับทำง่ายๆเลยครับ ก็ให้เอา cursor เมาส์นะครับ เอา cursor เมาส์มาคลิกตรงที่แผ่นเนื้อหานะครับ หรือแผ่นที่เราจะให้เริ่ม number หนึ่งนะครับ หรือเลขหนึ่งนะครับ ให้มาคลิกตรงนี้นะครับ อ่า คลิกตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้สังเกตตรงออกแบบนะครับ จะมีคำว่า link to pivot ตรงนี้ครับ อันนี้นะครับคือการตัด section ออกจากกันนะครับ คอยดูนะครับ อ่า ผมกดเรียบร้อยนะครับ คราวนี้กดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปที่แผ่นหน้าปกตรงนี้ครับ ให้ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ให้คลุมหมายเลขหนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วกด delete นะครับ หาปุ่ม delete จากเครื่องของเรานะครับ กดเลยนะครับ แล้วกดออกตรงนี้ครับ แล้วลองมาสังเกตดูครับ ตรงนี้จะหายไปแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีตัวเลขแล้วครับ เราลองมาดูแผ่นที่สองนะครับ อ่า แผ่นที่สองจะเป็นเลขสองนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ให้เริ่มเป็นเลขสอง ผมต้องมาแก้ให้เป็นหนึ่ง แล้วแผ่นต่อไปต้องเป็นสองนะครับ ให้มันเรียงหนึ่ง สอง สามตั้งแต่แผ่นที่สองนะครับ โดยที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ page number นะครับ มาที่ format page number นะครับ แล้วก็มาที่ start as นะครับผม อ่า แล้วก็พิมพ์หมายเลขหนึ่งไปนะครับ ถ้าเราจะให้เริ่มตรงไหนนะ อ่า โอเค ผมต้องการให้เริ่มหมายเลขหนึ่ง กดโอเคนะครับ อ่า ลองดูครับ แผ่นที่สองจะเป็นหมายเลขหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เห็นปะแผ่นที่สามนะครับ แผ่นต่อไปก็เป็นสอง สาม สี่เนี่ยครับ เรียงไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม โดยการที่เราไม่ให้เลขหน้าปกมีเลขหน้านะครับ ตัดเลขหน้าออกจากหน้าปกนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้ายังไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือสอบถามเข้ามาทางเพจได้นะครับ ถ้ายังทำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม ก็บางทีผมอาจจะสอนเร็วไปหน่อยเนาะ ผมก็ไม่อยากให้วิดีโอมันยาวไปนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ถ้าทำตรงนี้ได้ก็สามารถทำรายงานได้แบบมืออาชีพแล้วครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างเขาด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ